สวัสดีค่ะวันนี้จะทำลาบ
บอกว่ามันอยู่นี่เลย
นะคะ ทำลาบเนื้อค่ะซื้อมาโลนึง ทำลาบมาทานด้วยกันนะคะ FC ผู้น่ารักทุกท่านนะคะ แวะมาทานด้วยกันค่ะจะทำเป็นดิบก่อนแล้วค่อยเอามาคั่วนะคะ จะได้อร่อย แล้วก็ให้ครบมาหมดแล้วเครื่องลาบ
นี่เลือด
แล้วก็มีผักเลือด
ขี้เกียจ
ขี้เพี้ย
ต้องไปคั่วก่อนถึงจะมาใส่ได้ถึงจะอร่อยไม่งั้น
เอาไปคั่วก่อนแล้วก็มีดอกแค เดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่ในป่านะดอกแคนี่อยู่ใน
หน้าหมู่บ้านนะครับ
หน้าหมู่บ้านเพียบเป็น50กว่าต้นปลูกเรียงรายกันเต็มตอนเช้าไปเก็บ ได้เป็นกระสอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะมาทำ อาหารเย็นกันนะคะ วันหยุดไปไหนไม่ได้ก็ต้อง นอนกินอย่างเดียวนะคะ กลัวโรค รักษากันด้วยนะคะรักษาเนื้อรักษาตัวกันนะคะ ล้างไม้ล้างมือ โรคนี้อันตราย
เฮ้ยมีดใส่ไปใส่มา
อะไรเหรอ
มีดอันหนึ่งมันหาไม่เจอมีดอันคมๆอ่ะ
มีดด้ามดำๆยาวๆนั่นนะ
นี่ครับเท่านี้แหละ
ดี ลงถังขยะแล้วมั้ง
ไม่มั้ง นี่ว่าจะเปิดดูอยู่เหมือนกัน
เปิดลื้อหาในขยะ
โอ้เริ่มมาแล้ว
ทำอาหารบ่อยมีดหาย พริกนี้ก็แก้มกับลาบนะคะ
เชิญค่ะครับคุณผู้หญิง
วันนี้เราก็แวะมาที่บ้าน ใส่น้อยนะคะ
ใส่เสื้อยาวอ่ะ
มึงทำอะไร
อะไรคะ
มึงทำอะไรอยู่แก
ตอนนี้เหรอ หั่นเนื้อค่ะ
หันไหนค่ะ มีอะไรชอบไหมอ่ะ
ไม่
ขอโทษนะคะมีเสียง ตอนนี้ก็เอาขี้เพี้ยไปต้ม
อืม
ขี้เพี้ยไปต้มแล้วก็เอามา
อืม แช่แป๊บหนึ่งก่อน
หมัก เอามาแช่กับเนื้อไว้ก่อนให้
เดี๋ยวค่อยใส่นั่นเดี๋ยวใส่เลือด
ขี้เพี้ยเข้าก่อนเข้ากับเนื้อ
ให้มันเข้าเครื่องก่อน
เข้าเครื่องแล้วค่อยเอามาปรุงนะคะ ค่ะก็เริ่มปรุงแล้วนะคะใส่เลือดลงไปแล้วนะคะ ดูเลือดนะคะ
ใส่เกลือดีกว่าเกลือปะ
ใส่เลือดเกลือหรือชูรส
เกลือ
ชิมดูก่อน
ไม่ใส่ยังไม่ได้ปรุงเลย
ใส่เกลือลงไป
หอมยังไม่ได้หั่นเลย
ไม่เป็นไร
อืม รอยเลือดไปก่อน
แล้วก็น้ำเก๊กฮวยนิดหน่อยนะคะ
น้ำเก๊กฮวย
แก้มกับ ลาบเนื้อ ไม่ได้ทานดิบนะคะเดี๋ยวเอาไปคั่วค่ะปรุงแบบนี้ไว้ก่อนแล้วเอาไปคั่วจะได้หอมข้าวคั่วนะคะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ
ไม่ ปลาแดกอะไรอยู่ไหนวะปลาแดกใส่ปลาแดกปะ
เดี๋ยวไปเอามาให้ ใส่น้ำปลาก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเอาปลาร้าก่อนนะคะขออนุญาต
ใส่น้ำไม่นั่นหน่อย
ใส่ปลาร้าลงไปนิดหน่อยนะคะ มือล้างแล้วนะคะ
ล้างครับ
ล้างแล้ว
ถ้าไม่มีมือก็ไม่อร่อยครับถ้าเกิดว่าสะอาดเกินไปก็ไม่อร่อยต้องให้มันมีขี้มือหน่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้อันใหม่ที่อันเก่านะสม
คักหลาย อืม
อันเก่านี่อันใหม่ดีกว่า ของใหม่เจอใหม่ไปเรื่อย
อืม ถุง5 บาทแล้วนะ
10 บาท
โอ้ ข้าวคั่วลงไปนะคะ
ใส่ให้หมดเลยหอมนี่หอมอยู่บ้าน
ข้าวคั่วลงไปแล้วมะนาวก็ลงไป1
อ๋อเดี๋ยวไม่สุภาพ
ลูก
พริกป่น
พริกป่นลงไป หอมหัวแดงไม่ใส่เหรอ
ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ซอยเลยมีต้องซอยอีก
ต่ำๆหน่อยมันจะปิว
อือหือจริงด้วย
นั่นเห็นไหมพัดลมนะ
พอไหม
มันแล้วก็ผมกำลัง
ถ้าแซมชอบเผ็ดหรือเปล่า
ไปอะไร
ไม่เป็นไรมะพริกมีอยู่
งั้นพอก่อน
เดี๋ยวเด็กรับประทานเผ็ด
ลุง
อืม เดี๋ยวก็เหลือแต่เครื่อง ครัวลงแล้วทีเนี้ย
ดูดีแก เอามาลงใส่ลาบนี่สิ เห็นไหมเราไปคั่วแล้วก็มาใส่หอมทีหลังใช่ไหม
อืม ใช่
อืม ค่ะแล้วก็รอดู
ใส่ไปเลยก็ได้พวกนี้ใส่ไปเลยก็ได้ใส่ไปก็ได้ หั่นใส่ไปเลย
เลือดมันน้อยเนาะน่าจะขอเขา 2 ถุง
เลือดมันน้อย ปิดไปก่อนสต็อปแป๊บนึงก่อน ก็จะ
ใส่ผักลงไปแล้วนะคะ
วันนี้จะกวาดวางเอาเหนือไม่เนี่ยเขา
ใส่ผักแล้ว
บอกเลย
แล้วใบมะกรูดลง
ดับคาวเข้าใบมะกรูด ดับคาวดีมากเลย
กับข้าว
มะละกอนี้
แป้งเอาหอยแครงมาลวกสิน้ำ เทน้ำออกแล้วนะเดี๋ยวมันขม ไปล้างหม้อก่อน
เดี๋ยวเอาน้ำใหม่เอาน้ำใหม่ น้ำมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวล้าง ผักอะจะให้เอาใส่ไหนมันลวกเสร็จแล้วนะ
จะหาถ้วยใส่เลย
เหลือแต่จะเปื่อยเท่านั้นนะ
ก็ไปเอาขึ้นดิ
พอแล้วพอแล้วออกได้แล้วเนี่ยมันเปื่อยนะไว้นานเปื่อยนะ
นี่ไงหม้อตรงนี้
เอานิดหน่อยน้ำมะกรูดไม่ต้องเยอะมาก ทีนี้เดี๋ยวนั่นอีก หัวหอมอีก
ซื้อมาเหรอ
ซื้อมาดิครับ
นี่ไงก็มี
ไหน
โอ้ นี่
อันนี้ก็นี่ค่อยซื้อมาวันนู้นหรือเปล่า
เออ
ไม่เป็นไรซื้อมาใหม่ก็กินไม่แพง
อ่ะซื้อเข้าไป ตามมา
พูดมันประชดยังไงก็ไม่ค่อยซื้อ
ล้างดีๆนะคะ
ค่อยเมามึน
เดี๋ยวมันขมนะคะ ค่ะรอหอมแดงนะคะ ตอนนี้รับประทานเก๊กฮวยไปก่อนนะคะ เก๊กฮวย ท้ายนะคะใส่เสร็จ
เครื่องอืม
ใส่เครื่องเสร็จใส่หอมใส่ทุกอย่างแล้วนะคะ
อืม
เราจะไปคั่วนะคะ
อืม
ตอนนี้พ่อครัวก็
โอ้หอม
หิวแล้ว
เลือดน้อยไปหน่อย นี่เหมือนกับก้อยแท้ๆเลยนะเนี่ยก้อย
ไม่เป็นไร
เสร็จแล้วง่ายๆแล้ว
ก้อยงัวเลยนะเนี่ย
ใส่เลือดเอ้ยใส่น้ำหน่อยนึงก็ได้ ตอนลงไปคั่วเดี๋ยวมันจะติดกระทะ
อืม ใส่นี่หน่อยนะใส่
ติดกระมัง ใส่พริกอีกหน่อยเหรอข้าวคั่ว
ใส่นี่นะใส่ให้หมดเลย
ใส่หมดเลยจะได้หอม เวลามันสุกมามันก็หอม
อืม
ดีนะไม่ใช่พริก ค่ะ
รู้สึกว่ามันจะอุ้มหอมข้าวคั่วมากเลย ข้าวคั่วเจ้านี้ใช้ได้นะเนี่ย
เห็นไหมคะน่ารับประทาน
ทำไม
แล้วน้ำชิมดูหน่อยไหม
มาก
ไม่ไม่กินดิบ
ชิมหน่อยชิมไหม
ไม่กิน
ไม่เชื่อ
เอาดิบหน่อยชิมหน่อยได้ไม่เป็นไรนี่หอมเลย
เขาไม่กิน
คำหนึ่งเราจะได้รู้ว่านัวหรือไม่นัวไง
เขาไม่กินดิบ
เอา สดเหมือนกับอีปงลางเลยเป็นไงเออ นัวไหม ขาดอะไรจะได้รู้
ชูรสใส่ยัง
อืม
ขาดน้ำปลา
ขาดน้ำปลาใช่ไหมปลาแดกไหม
ชูรสไม่ใส่
เอ้า ชูรส
ไม่เผ็ด
ไม่อร่อยเพราะชูรสนี่แหละ
ไม่เผ็ดใช่ไหมนะแหลม
ไม่เผ็ดเลย
เอ้า
ใส่ไปเลยพริกเนี่ย ใส่ไป
ใส่ชูรสลงไปแล้วนะคะ
พอละ
ใส่มากนัวมากค่ะ
เรียบร้อยจบทุกสิ่งทุกอย่างจบแล้วทีนี้
ค่ะคนๆแล้วก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะตอนคั่วคงไม่ได้ถ่ายหรอกค่ะมันจะยาวเกินไปนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ